ครับสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับผม วันนี้เรามีภารกิจนะครับ จากแม่ตั๊กนะครับผม ให้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังพี่เปานะครับ เราไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เปาย้อนหลังนะครับผม จากใครครับผม
จากแม่ตั๊กครับ
จากแม่ตั๊กครับผม นี่นะครับพี่น้อง ผมเย็บเองนะครับนี่
ฝีมือพี่ฟลุ๊คได้เลยครับ
ผมเย็บเองนะครับตัวนี้ ให้ย่องเจ้าของในบางเย็บงาม
มากความสามารถที่
<laughs> ผมกับขวัญชยางกูลก็เหมือนเดิมครับผม จะไปเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมนะครับ
เขาจะออกทางไหนไอ้ มีทางออกบ่
ฟังนี่ออกได้อยู่ฟังไงอ่ะ มันได้อยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปรอชมแล้วกันนะครับนี่ เดี๋ยวโชว์หาโชว์พ่อแม่พี่น้องมันกัน มันเป็นยังไงเอาขึ้นโชว์ของเราขวัญ ไอเนี่ย โอ้ HPD ย้อนหลังที่อังเปา จากแม่ตั๊กนะครับผม สวยงามครับผม กระดาษว่าจะไปยืมพี่เปากระดาษกับบ่มี
เหลืออยู่เนี่ย นี่ก็ห้อยตัดแล้วห้อยนั่นที่นี่มา
บ่เอามา
ใส่ขึ้นมานั่นเนาะ
เอามาเล่มเอามันมาเลย
เตรียมตั้งเงินบ่เตรียมกระดาษเท่ากัน
เตรียมเงินมาเตรียมกระดาษได้มาลืม นะครับผมเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องถาเบิ่งกันนะครับว่า จะเป็นแนวไหนนะครับผม ในคนที่ยางกูลก็รับหน้าที่นะครับเย็บ
กระดาษกระยับ
ให้มันเสร็จนะครับผม
ได้คือเก่า
เริ่มแรก ผมเฮ็ดอันสายอันนี้ไหม สายมันยาวโพดก็เลยได้ย่อเขาเนี่ยเลย ไอ้ขวัญชยางกูล เอาขึ้นมาเบิ่ง นี่10,000 คะแนนนะครับผมจากแม่ตั๊กนะครับ
ฝีมืออีหลีไอ้พวก
สุดยอด
พี่เปาแล้วลองเพลงที่ตัวใดล่ะ
เพลงสุดท้ายอ่ะเพลงสุดท้ายของอันนี้
เต้ยออกนี่วะ
แม่ของเตยออก เดี๋ยวยังไปหาเบิ่งชมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราเดินไปเซอร์ไพรส์พี่เปาเลยก็แล้วกันนะครับผม
ใส่เสียไป
ชู้ ยาวไปครับยาวไป ยาวไปครับ go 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 มาแล้วครับ เอา มาแล้วครับกดรังสิมันมา นี่ นั่งถาก่อน นั่งถาก่อน จริงโจจริงจำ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 บอกให้จำ ผมเย็บเอง เย็บเอง ว่า นี่ครับผม เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับบรรยากาศชื่นชมความดีใจครับผม ชื่นใจชื่นใจ เสียหาย เสียหายละ ไป เอ้า มานี่ เข้าสู่ทิศทาง
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาอ่อน ย่านซุมเจ้าน่ะลืมลายเด้ละน้อง
เฮามุดกลับไป
ไล่รอยยิ้มแป้นทั้งหลาย ผมนี่แสนปลาบปลื้มยังจำได้บ่ บ่เชื่อเด้อน้องอ้าย บ่ฮักพิงไปทางไหน และขออยู่ในวงการ ร้องกล่อมแฟนทุกวันเลย
ไปไหน โอเค โอเค ไป จังหวะกัน
พวกพี่น้องบ่เบื่อหน่าย และอีกที่แกนเป็นชาย
เสร็จแล้วนะครับผม เอ้ย เรียบร้อยครับผม นี่ก็แม่กุหลาบครับผม <laughs> นี่แหละครับ คนที่ซัพพอร์ตแก๊งปลาดุกกุยนะครับผม เออครับ แนวกินมานี่ เพราะว่าเรามีห้องน้ำนะครับ เราก็เลยจัดเต็มได้นะครับวันนี้
ห้องน้ำมันกว้างเลยใช่ไหม
ใช่แม่ ครับ อากาศเย็นหลายจนไอ้ขาหมูกลายเป็นวุ้นแล้ว หนาวอยู่แม่ หนาวอยู่แม่
หนาว
โคตรเย็นหมดเลย
ข้าวโพดจนมันแข็งหมดแล้ว
วันมากินข้าวโพด
เปิดแผลคนเดียวคือสิ่งต่อน้องพี่เอ๋ย
อันนี้อีหยังแม่
เสี่ยวน้อยๆ ปทุมราชเสียงกอง
โอ้ ลาบปลาตอง เอาไว้ถ้ากินพร้อมกันกับซุมนะครับ เดี๋ยวลำเรื่องแล้ว ซุมผมลำเรื่องแล้วเร็วอยู่ดอกแม่ ลำเรื่องแล้วเร็วอยู่ดอกครับ
อันนี้แม่หนึ่งบักหลาย
ครับ สองติ๊บบ่แม่ โอ้ย
แม่ห่อผ้าไปย่าง
พระองค์ทรงวางพระทัย
แล้วก็เอามาแจกทางน้องนางหางเครื่องด้วยแล้วกันนะครับ
เสียงไว้ในกล่อง เดี๋ยวผมจะจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ
ต้มไก่ครับ ไก่เต็มหม้อ
ให้กับพระธิดา เดี๋ยวผมจะไปหา
กดเอิ้นคนมากินอยู่ เขาว่าท่านหิวช่วงนี้ แดนเซอร์เขาจะเอาขึ้นลำฟ้อนอยู่แม่ เดี๋ยวเขาก็มากิน เดี๋ยวเขาก็มากินครับ สำหรับคลิปนี้รีวิวส่ำนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยแล้วกันนะครับ
ข้าวโพดก็เหลือเยอะนะคะ ข้าวโพดอร่อย
มา เอามา นี่ รายงานอย่างฉะฉานเลย
ของดี
ใครยังไม่ได้กินอย่าเพิ่ง
ขอเดชะ นี่หมายความว่า พระองค์สิเอาลูกสาว